น่ารักไหมคะ พูดเป็นประโยคสักประโยคนึงให้น้องฟังให้ชื่นใจได้ไหมคะ
เวลามองก็เราก็สวยตลอด ไม่เคยไม่สวยล่าสุด คุณเท่นะคะ คุณ ออมกรคุณเท่นะคะ น้องออมน่ารักมาก ก็คือตอนเวิร์กช็อปอ่ะ ก็เข้าตัวละครใช่ไหมคะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูก็มองว่าผู้หญิงคนนั้นแบบเวลาพูดเขาจะพูดได้เรื่อยเลย หนูก็มองเอ้ยทำไมเขาน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่อยากผมว่าน่ารักเฉยๆก็น่ารักไงแต่มันคือความน่ารักเธอหุ่นดีอยู่แล้วอ่ะ
สวยไหมคะ
สวยครับ
อะไรนะ อะไรนะ
มันเซ็กซี่ไง น่ารักจัง น่ารักจังเวลาน้องเรียกชื่อหลิงลิงลิงควองอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารัก มันน่ารักมันก็น่ารักอ่ะเวลามีคนเรียกชื่อเราคือด้วยชื่อด้วยที่เสียงของน้องออมมันน่ารักด้วยแหละมั้งมีความสดใส
สวยมากอ่ะ ใช่ไหมชอบมองตาน้องไหนลองจ้องตาน้องให้ดูสิ
สวยมากออมสวย หนึ่งสอง สามโอเคสวยมาก
อ๋อสวยไหมสวยไหม สวยมาก
ความเซ็กซี่ของน้อง ขอบคุณนะคะสำหรับชอบความเซ็กซี่ของเรายินดีค่ะ
มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
แค่นี้แหละ เธอรู้อยู่แล้วว่าฉันรักเธอ